น้ำมันมันตุดอหนูก่อน
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่วัลลี Family นะคะ เดี๋ยววันนี้คุณตาจะพาแม่วัลลีไปกินหญ้านะคะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมความพร้อมอยู่ค่ะ
ตรงนู้ นหนูต้องไปตรงนู้นเลย
ใบบุญสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูจะไปไหนคะ หนูจะพาแม่วัลลีไปกินหญ้าเหรอคะ
อยากศึกษา
อ๋อ อยากขี่ช้าง เดี๋ยวจะให้ขึ้นนะคะ ตอนนี้หิวอยู่นะคะ หิวมากๆเลย
โทรมาเก็บโทรมา
ให้แม่วันลีเก็บโซ่ก่อนค่ะ
เก็บโซ่ เก็บ
พี่ขนุนของเรายังไปไหนไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็อาการค่อนข้างจะดีขึ้นมากแล้วนะคะ เดี๋ยวให้หายดีก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปกินหญ้านะคะ พี่ขนุน
เก็บโทรมา
เดี๋ยววันนี้พาแม่วันลีไปก่อนนะคะ เก็บโซ่ก่อน
เก็บมา
โซ่ยาวมากๆนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวแม่วันลีกำลังจะเก็บโซ่ให้คุณตาอยู่นะคะ วิเอาหลอดสกปรกไปกัน
ปลาย่าง
ตอนนี้กำลังเดินทางไปนะคะ กินก่อนกินก่อน บรรยากาศเช้านี้นะคะ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนมากๆเลยนะคะ วันนี้มีควานตัวน้อยๆมาด้วยนะคะ น้องใบบุญนะคะมาช่วยคุณตาเลี้ยงช้างเลี้ยงแม่มะลีด้วย อันนี้ก็คือป่าหญ้าของเรานะคะ ที่เราปลูก ไว้ให้กับแม่มะลีที่ขนุนนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ยังขาดพันหญ้าอยู่อีกเยอะเลย ก้นใหญ่ๆของแม่วลีนะคะ เนื้อที่ที่เราใช้เลี้ยงแม่วลีตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสิบกว่าไร่อยู่นะคะ พื้นที่ก็เยอะอยู่นะคะ ก็แบ่งปลูกหญ้าไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ก็เหลือไว้อีกครึ่งหนึ่งเอาไว้ให้กับแม่วลีพี่ขนุนได้พักอาศัย หญ้าตามธรรมชาตินะคะ ที่ช้างสามารถกินได้นะคะ ตัวนี้แม่วลีกับพี่ขนุนก็กินตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นหญ้าที่ขึ้นจากธรรมชาตินะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะผอมลงบ้างแล้วนะคะพุงเริ่มยุบนะคะสำหรับแม่วันดีของเรา หุ่นเริ่มดีขึ้นแล้วเพราะว่าอาหารค่อนข้างที่จะไม่พอกินจุกินเยอะมากๆเลย ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาควานตัวน้อยลงก่อน ถอยมาก่อนแล้ว ถอยมาก่อนเร็ว ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ที่จะผูกแม่วันลีให้กินหญ้านะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นหญ้าอาหารนะคะ อาหารตามธรรมชาติท้องไร่นาที่หาได้ตอนนี้นะคะ นี่แม่วันลีก็จะกิน หิวมากนะคะ จะไปกินหญ้าอย่างเดียวเลย ให้คุณตามัดก่อนนะคะ โซ่แม่วลียาวมากๆนะคะ ไปแล้วค่ะ เข้าป่าไปแล้ว ฝากติดตามแม่วลีแล้วก็พี่ขนุนด้วยค่ะ ทางช่อง YouTube แม่วลี Family นะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพจพลายขนุนกับพังวลีช้างคู่บารมีด้วยนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตให้แม่วลีกินหญ้าก่อนจ้า
ไปมาแล้ว
ไปแล้
ไปแล้
ว ไปแล้วอ่ะบ๊ายบายค่ะ
ว บ๊ายบาย
หาลงลงบ๊ายบายก่อนละอันนี้สองสามบ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่นะคะ โอ้มันเดินกัน
ก็
ตะอี ให้แม่มาลีกินหญ้าแล้วนะคะ ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามด้วยจ้า วันนี้แม่ควานสวัสดีค่ะ